ก็สวัสดีนะคะพบกับรายการ EME Channel กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่กับเกม McPixel นะคะ ก็ไม่ได้มา cast มานานแล้ว ก็กลับมา cast บ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่เกมนี้ซื้อมาตั้งนานแล้วอะซื้อมาแถมกับเกมอื่น ก็ เรามาเล่นกันเลยดีกว่า เสียงมันดังไปไหมเนี่ย แป๊บนึงนะคะ คือ ดังไปไหมอะ เห็นว่ากันว่าโอ้ เฟส เกมนี้ห้ามใช้สมองในการเล่นไอ้เหี้ยเฟซอะไรนักหนาเนี่ย โอเค ไปเล่นตรงนี้เลยแล้วกัน อ่าฮะ มีให้เลือกระหว่าง chapter 1 chapter 2 chapter 3 chapter 4นะคะ มันดังมาจริงๆนะเสียงเกมบ้า นี่เบาเหลือ5แล้วเนี่ย เหลือ6อ่ะ โอเคลงหลุม แทนที่จะลงหลุมไปพร้อมเด็กเด็กร้องอ่ะ ก็มันจะมีประตู1ประตู2ประตู3ไปประตู1ก่อนแล้วกัน Easy come easy boom Save the day อยู่ในเกาะ มือมันแป๊บนึง มีไส้กรอกอันนี้ เออหัวเราะอ่ะ สูบแล้วหัวเราะ ไม่เหลือ โรงพยาบาลเหรอ เป็นรูปเข็มฉีดยา เนอะ ผ่านด้วย เงือบเลยแป๊บนึงนะคะเออร้อนอ่ะออกมาแล้ว กินเฟรนช์ฟรายแป๊บนึง อะไรอะ พระ เตะพระ เอาพุทธรูป อุ้ย <laughs> เสียไปเลยอ่ะ มีวัวมีผู้หญิง วัว กระดูก วัว อะ ทำอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ระเบิดเหมือนเดิม รถไฟฟ้า มีระเบิด ไปเตะระเบิด นี่อะไรนะ โรงเรียน เอาไว้ให้เด็กผู้หญิง เอ้า ถูกด้วย อะไรวะ งง เอาละ อ๋อดอก ลาซอส ไปโปะหน้าตัวเองทำไมล่ะ อ๋อเขาอะไรลูก วัดอีกแล้ว รถไฟ เออ เออ ภูเขาไฟ เอากระดูกไปผู้หญิง เอ้า เอ๊ะ รถไฟฟ้า อืมอืม โอ้ Save a Day ได้นะคะ อืม อืม ซอสมะเขือเทศ ช่วยโลกได้ค่ะ เนี่ย อืม พระเหรอ เอ้า เอิ่ม บอส อืม โบนัส เอิ่ม ให้ทำอะไรอ่ะ ฮะ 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 อะไรวะ งง ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ด่านนี้ อืม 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 อะไรวะ งงไหมอ่ะ เอ้า เอ๊ะ ทำไมวะ ห้ามยึดหลักความจริงห้ามยึดหลักความจริง เอ้า ห้ามยึดหลักความจริง ทำอะไรวะ นี่จนบรรยายอย่างเงี้ย จะตุดว่า อืม จะ save a day ยังไงวะ งง เฮ้ย เอาจริงดิ จบง่ายๆขนาดนี้เลยเหรอ มันไม่ยึดหลักความจริงจริงๆด้วย <laughs> ก็ขอจบคลิป part McPixel part เอาไว้เล่นทีละประตูแล้วกันเนาะ part one เพียงแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณที่รับชมมากนะคะ สวัสดีค่ะ